หนึ่งเคล็ดลับสำหรับมือใหม่หัดทำออนไลน์ให้สร้างรายรับได้หลักหมื่น หลักแสน หลักล้านได้ต่อเดือน หนูไม่กล้าทำออนไลน์ค่ะ กลัวค่ะ กังวลค่ะ กลัวคนรอบข้างเขาจะว่าเอา แล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองก็เลยไม่กล้าทำคุณรู้ไหมคะ ปัญหาที่ครูพูดมาทุกอย่างเนี่ยเกิดจากการที่เราไม่รู้ค่ะ ถ้าเรารู้เราจะไม่กลัว ถ้าเรารู้เราจะมั่นใจในตัวเอง ยกตัวอย่างง่าย ๆ เลย เวลาที่คนถามคุณน่ะ แล้วคุณรู้คุณเข้าใจในเรื่องนั้น คุณจะพูดออกไปด้วยความมั่นใจ แต่ถ้าคุณไม่รู้คุณจะนิ่ง เหมือนกันอารมณ์เดียวกัน ฉะนั้นนะคะ วันนี้ถ้าคุณอยากสร้างความสำเร็จในโลกออนไลน์ คุณก็แค่เรียนรู้วิธีการค่ะ และลงมือทำตัวอย่างนะคะครูธัญเนี่ยมีลูกศิษย์มาทั่วโลกไม่ต่ำกว่า 5,000 คน เวลาที่ครูสอนลูกศิษย์เนี่ยในการนวดหน้าและเอาตัวเองออกมาอยู่ในโลกออนไลน์ครูจะบอกเลยว่า step ที่ 1ทำแบบนี้ step ที่ 2ทำแบบนี้ step ที่ 3ทำแบบนี้ และนักเรียนของครูนะคะเขาก็จะทำคุณรู้ไหมคนที่เขาประสบความสำเร็จคือคนที่เขาลงมือทำพอเขาทำปุ๊บเขาก็จะบอกอ๋อนี่ไงสิ่งที่ครูบอกอ๋อปัญหาแบบนี้ไงที่ครูบอกแล้วเจอแล้วอ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง เวลาทำแล้วเป็นแบบนี้นี่เอง อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง คุณรู้ไหมยิ่งคุณอ๋อมากเท่าไหร่ คุณยิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของการนวดหน้า ในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ ครูธัญสอนหมดทุกอย่างนะคะ ติดอาวุธให้คุณสำเร็จเร็ว ในเรื่องของการผลิตเงินด้วย 2 มือของคุณเองค่ะ อย่าลืมกดติดตามครูธัญไว้นะคะ และถ้าอยากเรียนนวดหน้า อยากเรียนรู้วิธีการสร้างแบรนด์นะคะ พิมพ์คำว่าสนใจนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ส่งรายละเอียดให้กับคุณค่ะ และเจอกันนะคะ กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบรนด์